สวัสดีจ้าทักทายกันที่เกมโชคมังกรพยัคฆ์นะคะ เกมนี้เป็นเกมหนึ่งเป็นหนึ่งเกมโปรดของเขาเลยนี่ลุ้นกันที่ bet 100เลยพกทุนมาเช่นเคย 1,000 บาทมาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถปั้นกำไร ได้เท่าไร ไปแล้วนะว้าวไปละ2 ครั้ง เกมนี้เล่นไม่ยากเลยนะคะ ขอให้ปั่นลงมาแล้วหน้าเขาเหมือนตามข้างบนน่ะ ขอให้มันเรียงตรงกันก็พอ แต่ว่าถ้าเรียงตรงกันทั้งบนทั้งล่างนะคะ มันจะมีโบนัสฟีเจอร์คูณ2ให้อีก นี่ไงล่ะ250บน250ล่างรวมกันเป็น500คูณ2เข้าไปแตกมา 1,000 แต่ถ้าแตกฝั่งเดียวนะคะ ก็จะไม่มีฟีเจอร์คูณนะได้มาอีกแล้ว 1,000 โอ้โหแป๊บๆกลายเป็นกำไร850แล้วไวไหมล่ะ กำไรที่ได้มาก็เอามาปั่นใหม่บอกแล้วนะคะไม่ได้2เท่าไม่เลิกตั้งปณิธานไว้อย่างแน่วแน่บอกเลยหมดก็คือหมดแต่ถ้าได้ไม่ถึง2เท่าเราไม่นอน250ไม่เป็นไรคือต้องบอกเลยว่าค่ายนี้นะคะเล่นแล้วนะไม่ผิดหวังผิดหวังน้อยมากเลย ได้ลุ้นมันๆสีสันชีวิตอย่างแน่นอน ถ้าอยากจะให้ได้กำไรนะคะอย่าหวังกำไรเยอะตั้งเป้าหมายไว้เราอยากถึงตรงไหนแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหทุนพันเอากำไรล้านกำไรแสนมันก็ยากหน่อยแตก big win มา 1,250 ตอนนี้ รวมเป็น 2,500 โอเคเนี่ยแหละกำไรที่เราต้องการขอตัวไปถอนเลยแล้วกันใครอยากหาเงินง่ายๆด้วยปลายนิ้วแบบนี้ add ไปได้เลยที่ @88alpha นะคะ